ในพอดแคสต์ episode นี้นะครับผมจะมาพูดถึงสิ่งที่เด็กนิติต้องทำในแต่ละวันเพื่อให้เรียนจบได้ตามที่ต้องการนะครับ ก็สำหรับใน episode นี้นะครับผมก็รวบรวมมาจากประสบการณ์ของผมเองนะครับแล้วก็เอามาบอกให้กับทุกคนนะครับที่กำลังจะเรียนคณะนิติศาสตร์อยู่นะครับหรือว่ากำลังเรียนอยู่ก็ตามนะครับว่าการที่เราจะมาเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยนะครับในแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเพื่อให้เราสามารถที่จะเรียนจบได้ตามที่ต้องการเราจะได้ไม่มีปัญหาว่าเอ้ยโอ้โหเรียนไม่จบสักทีโอ๊ยสอบไม่ผ่านหรือว่าเครียดว่า ทำไมเรียนไม่รู้เรื่องนะครับทำไมอ่าอ่านหนังสือไม่ทันนะครับทำไมสอบตกแล้วตกอีกเราจะได้ไม่ต้องมีปัญหานี้นะครับ เราจะต้องทำอะไรบ้างนั่นเองนะ ก็ทุกคนสามารถที่จะดูแล้วก็เอาไปทำตามได้เลยนะครับตรงนี้ก็คือมันจริงๆมันมีอยู่แค่นี้แหละที่จะต้องทำในแต่ละวันถ้าเราสามารถทำได้ตามนี้นะครับผมรับประกันเลยว่า จบทุกคนนะครับเรียนจบทุกคนแล้วก็ได้คะแนนสูงทุกคนด้วยนะครับถ้าสามารถทำได้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่แค่สี่ข้อนะครับจะมีอยู่แค่สี่ข้อนะครับที่เราจะต้องทำนะซึ่งการที่เราต้องทำเนี่ยอย่างที่ผมบอกเราก็ต้องวางแผนไว้ในระยะยาวด้วยนั่นเองนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันเนาะโอเคมาเริ่มจากข้อแรกนะครับข้อแรกก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยของการเรียนคณะนิติศาสตร์ก็คือการเข้าฟังคำบรรยายจากอาจารย์ที่มหาลัยตามตารางเรียนของตัวเองนะครับ การฟังคำบรรยายเนี่ยผมยกให้เป็นอันดับหนึ่ง ในสิ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญที่สุดในการเรียนคณะนิติศาสตร์เลยนะครับเพราะว่า อย่างที่ผมเคยพูดไว้หลายคลิปแล้วนะครับว่าข้อสอบนะครับของอาจารย์เนี่ยจะอยู่ในคำบรรยายนะครับจากอาจารย์เสมอนะครับ ข้อสอบที่มันจะออกในช่วงท้ายเทอมเนี่ยนะครับอยู่ในคำบรรยายหมดนะจากประสบการณ์ที่ผมเรียนมาอาจจะมีบ้างนะครับที่ไม่ได้อยู่ในคำบรรยายแต่ว่ามันจะน้อยมากแล้วผมคิดว่าตรงนั้นมันเป็นกรณีที่อาจารย์ลืมด้วยซ้ำว่าตัวเองไม่ได้พูดหรืออะไรเงี้ยนะมันจะน้อยมากที่มันไม่ได้ที่อาจารย์ไม่ได้พูดแล้วจะเอามาออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะสโคปให้มันแคบที่สุดนะสโคปการเรียนรู้ของเราเนี่ยการเรียนรู้กฎหมายของเราเนี่ยให้มันแคบที่สุดก็คือสโคปจากคำบรรยายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปอ่านหนังสือเองใช่ไหมอ่ะสมมติว่าเราบอกว่าคำบรรยายไม่สำคัญนะครับแล้วเราก็ไปอ่านหนังสือ คำถามคือหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะทุกคนคิดว่าระหว่างคำบรรยายของอาจารย์ที่บรรยาย กับหนังสือที่ต้องอ่านทั้งเล่มเนี่ยอะไรที่มันมีเนื้อหาที่เยอะกว่ากัน แน่นอนนะครับว่ามันก็คือหนังสือจริงไหมคำถามคือถ้าเราอ่านหนังสืออย่างเดียวโดยที่ไม่ได้สโคปเนื้อหาจากคำบรรยายเลยนะครับ โหมันยากมากนะที่เราจะไปอ่านให้มันตรงจุดกับที่อาจารย์จะออกข้อสอบหรือมันก็ยากมากที่เราจะสามารถอ่านทั้งหมดแล้วแบบคืออ่านหมดมันอ่านได้อยู่แล้วล่ะแต่จะอ่านหมดแล้วเก็บเนื้อหาทำเข้าใจในทุกประเด็นที่อยู่ในหนังสือทั้งหมดอ่ะมันก็ยากมาก ฉะนั้นนะครับในเมื่อทุกคนเห็นแล้วว่าโอเคคำบรรยายมันสำคัญที่สุดนี่ก็เลยเป็นอย่างแรกนะครับที่เด็กนิติจะต้องทำเลยก็คือเข้าฟังคำบรรยาย เข้าฟังคำบรรยายจากอาจารย์นะครับ ตามตารางเรียนของตัวเอง ทีนี้มันก็จะมาเข้าสู่ในเรื่องของการจัดตารางเรียนของตัวเองแล้วนะ การจัดตารางเรียนเนี่ยเอาแบบง่ายๆนะครับ เบสิกเลยก็คือ ดูว่าทางมหาลัยเนี่ยในแต่ละวิชาเนี่ยเขามีกำหนดบรรยายเนี่ย ตอนไหนเวลาไหนนะครับ แล้วก็จัดตารางแล้วก็เรียนตามนั้นนะครับ ถ้าไม่ได้มีวิชาไหนที่มันชนกันนะครับ เราก็เรียนตามนั้น แต่ถ้ามีวิชาไหนที่ชนกัน ผมก็แนะนำว่าให้มาเรียนย้อนหลัง เก็บตกใน section ที่เราไม่ได้ฟังนั่นเองนะ เวลาฟังคำบรรยายเนี่ยผมจะแนะนำให้ฟัง สอง section เสมอนะครับ เพราะว่า แน่นอนว่าในเมื่อข้อสอบมันอยู่ในคำบรรยายจริงไหมเราก็ควรที่จะต้องเก็บให้หมด ก็อันนี้ก็จะเป็นข้อแรกนะครับ ก็คือการเข้าฟังคำบรรยายนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวเรามาดูข้อสองนะครับ ข้อสองคิดว่าทุกคนน่าจะเดาถูกก็คือการอ่านหนังสือนะครับ วิชาที่จะต้องสอบตามจำนวนที่ตัวเองกำหนดนะ ผมเน้นย้ำว่าเราจะต้องมี จำนวนนะครับในการอ่านที่เรากำหนดไว้ในแต่ละวันนะซึ่งจำนวนนี้มันจะต้องมาจากการคำนวณของเราว่า เราจะต้องทำความเข้าใจหนังสือเล่มไหนนะกี่เล่มนะครับในแต่ละเทอมนะแล้วเราจะทำไงให้เราสามารถอ่านได้ทัน แล้วมีเวลาเอามาทบทวนได้พอเราได้จำนวนในการอ่านหนังสือของแต่ละวันแล้วที่เหลือคืออะไรครับ เราก็ต้องอ่านตามจำนวนที่เรากำหนดไว้ให้ได้นะครับ เพื่ออะไรนะครับการอ่านหนังสือเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อทบทวนความรู้ที่ตัวเองได้เรียนมา และเพื่อพัฒนาสำนวนการเขียนของตัวเราเนี่ยให้ดีขึ้นด้วยนะครับ การอ่านหนังสือเนี่ยจริงๆมันมันไม่ใช่แค่ทบทวนความรู้ จริงๆมันคือสำนวนการเขียนด้วย หลายคนบอกว่าเฮ้ย เออทำยังไงผมเขียนข้อสอบไม่ค่อยดีนะครับสำนวนเขียนผมไม่ค่อยดีทำยังไงให้เขียนได้ดีจะต้องฝึกเขียนยังไงใช่ไหม ผมก็มีคนที่มาถามผมแบบนี้นะผมก็บอกว่า จริงๆแล้วการที่เราจะมีสำนวนเขียนที่ดีขึ้นได้เนี่ยมันไม่ได้มาจากการฝึกเขียนนะครับ แต่มันมาจากการอ่าน อ่านอะไรครับอ่านสำนวนที่เราอยากที่จะเขียนให้ได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราต้องการที่จะไปตอบข้อสอบกฎหมายแล้วเราต้องการที่จะให้สำนวนเขียนของตัวเองเนี่ยมันเป็นภาษากฎหมายมันเป็นภาษาที่แบบมันดูสละสลวยนะครับสิ่งเราต้องทำคืออะไรเราก็ต้องอ่านหนังสือกฎหมายใช่ไหมเพื่อให้เราซึมซับสำนวนเหล่านั้นมาแล้วถ้าเราอ่านไปเรื่อยๆเนี่ยสำนวนพวกนี้มันจะซึมซับเข้ามาโดยอัตโนมัติแล้วเราไม่ต้องไปฝึกแทบไม่ต้องฝึกเขียนเลยนะครับเวลาเราเขียนมันจะไหลออกมาจากหัวเราเลย นะอันนี้คือสิ่งที่ผมเจอสิ่งที่ผมทำแล้วผมเจอผมไม่ใช่คนที่เขียนเก่งเลยนะครับ สมัยก่อนเนี่ยสมัยที่จะเรียนกฎหมายเนี่ยผมแบบอ่าเอาง่ายเวลามีงานอะไรนะครับที่จะต้องแบบ เขียนเรียงความอะไรเงี้ยเวลาอาจารย์สั่งงานที่เกี่ยวกับเรียงความเงี้ยโอ้โหผมคือเครียดเลยนะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเขียนไม่ค่อยเป็นคือเขียนยาวๆไม่ค่อยได้นะครับแต่พอมาเรียนกฎหมายปุ๊บก็ก็กังวลเหมือนกันแหละนะเพราะว่าโดยเฉพาะนะครับข้อสอบที่เป็นข้อสอบบรรยายใช่ไหมเราจะต้องเขียนค่อนข้างเยอะใช่ไหมผมก็กังวลผมกังวลมากกังวลจนแทบแบบแทบจะต้องท่องแพทเทิร์นเพื่อที่จะไปตอบข้อสอบเลยอะนะครับเพราะว่ากังวลว่าตัวเองจะไม่สามารถที่จะเขียนออกมาได้เยอะขนาดนั้นนะครับแต่ พอผ่านมาเรื่อยๆนะครับผมวางแผนอ่านหนังสือไงของแต่ละวันนะครับพอผ่านมาเรื่อยๆผมก็อ่านโอเคผมก็อ่านตามที่ผมวางแผนไว้ แต่พอพอผมสะสมการอ่านหนังสือกฎหมายมาเยอะเนี่ยเวลาผมไปเขียนข้อสอบที่เป็นข้อสอบบรรยายในวิชาถัดไปเนี่ยเฮ้ยผมเขียนไหลลื่นขึ้นเยอะเลยไหมผมกลายเป็นว่าผมเขียนออกมาได้แบบไหลลื่นขึ้นแล้วคะแนนในส่วนของข้อสอบบรรยายผมก็ดีขึ้นด้วยนะครับซึ่งมันก็มาจากการอ่านหนังสือกฎหมายที่มันเยอะขึ้นนั่นแหละเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการอ่านหนังสือกฎหมายที่ผมบอกว่า นอกจากการทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนมาแล้วเนี่ยมันยังเป็นการพัฒนาสำนวนการเขียนของเราให้ดีขึ้นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็จะเป็นข้อที่สองนะครับที่เด็กนิติเนี่ยต้องทำในแต่ละวันเพื่อให้เรียนจบได้ตามที่ต้องการนั่นเองนะครับอ่ะต่อมาก็คือข้อที่สามนะครับข้อที่สามก็คือ ท่องตัวบทกฎหมายมาตราที่สำคัญนะก็เบสิกนะครับทุกคนถ้าเรียนกฎหมายอยู่แล้วก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเอ้ยเด็กนิติก็ต้องท่องตัวบทอยู่แล้วใช่ไหมแต่อันนี้ ตัวบทกฎหมายเนี่ยผมเอามาวางไว้ในลำดับที่สามใช่ไหมครับในลำดับที่สาม ไม่ได้หมายความว่ามันไม่สำคัญนะครับมันสำคัญเหมือนกันเนาะแต่การท่องตัวบทกฎหมายเนี่ยมันไม่ได้มีแค่การไปนั่งท่องแบบนกแก้วนกทองอย่างเดียว เราสามารถที่จะซึมซับแล้วก็จำได้เองจากการทำความเข้าใจกฎหมายในมาตรานั้นๆได้นะ มีหลายมาตรามากนะครับที่ผมแบบไม่ได้ไปนั่งท่องแต่ผมจำได้เองเห็นไหมแล้วมันจำได้นานด้วยเพราะมันเกิดจากการอ่านหนังสือเนื้อหาในมาตรานั้นทำความเข้าใจในมาตรานั้นอย่างถ่องแท้อย่างละเอียดแล้วก็ทบทวนมาตรานั้นบ่อยๆโดยที่ไม่ได้ไปนั่งท่องเลยนะแต่จำได้เองนะเพราะฉะนั้นการท่องตัวบทกฎหมายเนี่ย ก็ให้ทุกคนเนี่ยวางแผนในการท่องด้วยนั่นเองเพราะว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่เด็กนิติจะต้องทำเราจะท่องจากความเข้าใจในตัวบทก็ได้นะครับหรือเราจะท่องแบบท่องไปเลยนะก็คือท่องเหมือนท่องศัพท์อย่างเงี้ยท่องไปเลยก็ได้นะครับอยู่ที่ระยะเวลาของเราถ้าเกิดเราต้องการจะทำความเข้าใจเพื่อแล้วให้มันจำได้เองอ่ะมันต้องใช้ระยะเวลาไงเพราะมันกว่าเราจะเข้าใจได้กว่าเราจะทำความเข้าใจในแต่ละจุดกว่ามันจะซึมซับไปเป็นความจำของเราได้มันใช้เวลาแต่ถ้าเวลามีจำกัดเนี่ยยังไงเราก็ต้องยัดยัดท่องไปเลยคือแบบท่องนกแก้วนกขุนทองไปเลยแต่ก็ต้องอยู่บนความเข้าใจด้วยนะอยู่บนพื้นฐานความเข้าใจด้วยเพราะฉะนั้นข้อสามก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยวางแผนการท่องตัวบทกฎหมายไว้ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตัวบทกฎหมายที่เราจะเอามาท่องกันหรือว่ามาตราที่เราจะเอามาท่องกันเนี่ยมันก็จะต้องเป็นมาตราที่สำคัญของวิชานั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้ไปท่องทุกมาตรานะครับมันโหมันมันยากมากมันแทบเป็นไปไม่ได้ถ้าเราจะท่องทุกมาตราที่มันอยู่ในวิชานั้นนะครับเพราะฉะนั้นมาตราที่เราท่องก็คือมาตราที่สำคัญนะ วิธีดูมาตราที่สำคัญก็ผมให้เป็นหลักๆสองอย่างแล้วกันจริงๆผมเคยทำพอดแคสต์ไปแล้วนะครับว่าเราจะรู้ได้ไงว่าตัวบทมาตราไหนสำคัญกับการเรียนกับการสอบนะครับทุกคนสามารถที่จะย้อนไปฟัง อ่าพอดแคสต์ episode นั้นได้เช่นเดียวกันนะแต่ผมพูดอ่าให้แบบคร่าวๆไว้สองอย่างนะครับหนึ่งก็คือดูจากข้อสอบเก่านะครับ ว่าข้อสอบเก่าเนี่ยออกมาตราอะไรเยอะนะครับมาตรานั้นแหละคือมาตราสำคัญสองคือดูจากคำบรรยายของอาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยเน้นมาตราไหนสอนมาตราไหนบ่อยแล้วก็บอกว่าจะออกมาตราไหนพวกนั้นอ่ะคือเป็นมาตราที่สำคัญนั่นเองนะครับแล้วมาตราตรงนั้นแหละที่เราจะต้องเอามารวมให้หมดแล้วก็วางแผนในการท่องในแต่ละวันนั่นเองเนาะอ่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อที่สามนะครับต่อมาข้อสุดท้ายนะทุกคนเดาถูกไหม ข้อสุดท้ายคืออะไรนะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วถึงแม้ผมจะเอามาวางไว้ข้อสุดท้ายนะแต่ผมมองว่ามันสำคัญอันดับต้นๆเหมือนกันนะ สำคัญอันดับต้นๆเหมือนกันนะครับนั่นก็คือการฝึกทำข้อสอบเก่าในช่วงใกล้สอบนั่นเองนะ ผมบอกเลยว่าถ้ามีครบสามข้อที่แล้วนะครับแต่ขาดข้อนี้คือโหผมว่าทำยากเหมือนกันนะที่จะทำทำได้อะนะครับยากเหมือนกันเพราะว่าโอ้ยากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะแบบ คือเราจะไม่รู้คือเราจะไม่ได้แบบไม่ได้ลองวินิจฉัยประเด็นต่างๆที่ที่มันจะเกิดขึ้นจริงได้ที่มันจะสามารถนำมาออกข้อสอบได้เราจะไม่ได้ลองใช้ความรู้เหล่านั้นมาวินิจฉัยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการฝึกทำข้อสอบเก่าเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเช่นเดียวกันมากโดยเฉพาะโดยเฉพาะนะโดยเฉพาะคนที่เพิ่งเรียนคณะนิติศาสตร์แรกๆเนี่ย โอ้โหถ้าไม่ฝึกเนี่ยผมบอกเลยเขียนไม่ออกได้เลยนะครับเขียนไม่ออกได้เลยแทบจะไม่รู้ลำดับการตอบข้อสอบได้เลยนะครับถ้าไม่ฝึกทำข้อสอบเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อสอบเก่าเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยดูย้อนหลังนะครับสัก สามสี่ เทอมอะไรก็ว่านไปนะครับแล้วก็เอามาวางแผนในการฝึกทำในช่วงใกล้สอบนั่นเองฝึกทำเนี่ยเราจะฝึกเขียนลงไปเลยก็ได้ผมก็แนะนำนะสำหรับใครที่ยังรู้สึกว่าตัวเองเขียนไม่ค่อยคล่องอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถลองฝึกทำแบบจับเวลาจริงแล้วก็เขียนตอบข้อสอบในสมุดอะไรเงี้ยเหมือนเราสอบจริงๆได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่แบบเอ้ยสอบมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ค่อนข้างคล่องในการเขียนแล้วเนี่ยก็ฝึกทำแบบแบบไม่ต้องเขียนก็ได้นะฝึกทำแบบปากเปล่าฝึกทำแบบอ่านโจทย์แล้วก็ลองตอบประเด็นดูฝึกวินิจฉัยประเด็นดูก็ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นการฝึกทำข้อสอบเก่าก็จะมีหลักๆอยู่สองอย่างคือฝึกแบบเสมือนจริงไปเลยกับอีกอันนึงก็คือฝึกแบบปากเปล่านะครับก็สำหรับการฝึกทำข้อสอบเก่าเนี่ยผมจะแนะนำให้หนึ่งเดือนก่อนสอบนะดูเลยว่าสอบช่วงไหนแล้วก็นับถอยหลังมาหนึ่งเดือนนะครับให้เริ่มที่จะทำข้อสอบเก่าได้แล้วนะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าไอ้ที่เราอ่านมาทั้งหมดที่เราเรียนมาเนี่ย นะครับที่เราท่องตัวบทมาเนี่ยเราเข้าใจจริงไหมนะครับแล้วเราเข้าถ้าเราเข้าใจจริงเนี่ยเราจะสามารถเอาความเข้าใจเราเนี่ยมาถ่ายทอดได้ไหมเอามาตอบข้อสอบเนี่ยได้ไหมนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอบไม่ได้เราจะได้แก้ได้ทันไงแต่ถ้าเราไม่ฝึกทำข้อสอบเก่านี่ สุดท้ายเราไปสอบจริงตอบไม่ได้เนี่ยเราแก้ไม่ได้นะนะครับเพราะนั้นเนี่ยข้อสอบเก่าต้องฝึกทำด้วยเพราะนั้นใครที่กำลังมาเรียนคณะนิติศาสตร์เนี่ยผมก็แนะนำให้ซื้อชีตข้อสอบเก่าไว้เลยนะครับตั้งแต่ตอนต้นเทอมนะครับแล้วก็ค่อยมาฝึกทำในช่วงหนึ่งเดือนก่อนสอบก็ได้ นะครับหรือว่าซื้อมาเพื่อที่เอาเอาไว้ดูว่ามาตราไหนสำคัญสโคปเนื้อหาจากข้อสอบเก่าก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อที่สี่นะครับที่เป็นสิ่งที่เด็กนิติเนี่ยจะต้องทำในแต่ละวันเพื่อให้เรียนจบได้ตามที่ต้องการนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดสี่อย่างนะครับที่ผมเอามาให้ทุกคนนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยสามารถเอาไปทำตามนี้เลยจริงๆสี่อย่างเนี้ยผมเคยพูดไปแล้วแหละนะครับในคลิปก่อนๆนะครับถ้าทุกคน ฟังพอดแคสต์มานะครับแต่อันนี้ผมเห็นว่าเป็นช่วงใกล้จะเปิดเทอมใช่ไหมของคณะนิติศาสตร์รามคำแหงนะครับก็เผื่อใครที่จะมาเรียนแล้วก็มาสมัครเรียนนะครับก็ลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปฝึกวางแผนแล้วก็ทำตามนี้ได้เลยนะครับ อ่ะก็สี่ข้อมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมทบทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับอย่างแรกก็คือการเข้าฟังคำบรรยายจากอาจารย์ที่มหาลัยตามตารางเรียนของตัวเองนะครับสองอ่านหนังสือวิชาที่จะต้องสอบตามจำนวนที่ตัวเองกำหนดนะครับสามท่องตัวบทกฎหมายมาตราที่สำคัญนะครับแล้วก็สี่ฝึกทำข้อสอบเก่าในช่วงใกล้สอบนะครับก็หวังว่าพอดแคสต์ episode นี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่กำลังเรียนคณะนิติศาสตร์อยู่หรือว่า คิดที่จะมาเรียนคณะนิติศาสตร์นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ